เลาะข่ายกันนะเรามาลงข่ายทาง ชุมแสงฮะ นครสวรรค์ฮะ เราลงข่ายไว้เมื่อเย็นฝนตกฮะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าฮะ ก็ขอติดตามนะมีตัวหรือเปล่าฮะลงข่าย8 เซนฮะ ไป มาแล้วฮะตัวแรก ปลาตองกายฮะปลาตองกาย8 เซนนะฮะ มาแล้วฮะแต้มแรกแล้วฮะ มาแล้วฮะมาแล้ว ชั่วชั่วชั่ว ลืมใส่ถุงมือฮะนี่ฮะ เอาไปขูดเอาเนื้อ จากเมื่อวานแล้วก็สะสมไป 4-5 โลฮะ หนึ่งแต้มฮะ ปลาขาวใหญ่คาบไข่8 เซน ตัวใหญ่ใหญ่ ปลาขาวปลาขาว เอาหน่อย เก็บครับเก็บหมดโอ้หาปลานะไม่ได้หาปู เออเอ๊ะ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  เอาไปต้มเลยฮะเสร็จเราฮะ ไอ หาปลานะไม่ได้หาปลา นี่ฮะ เอาไปต้ม อ้าว ปลาตองกายเหมือนเดิมฮะ เราจะลุ้นให้ติดปลาตะเพียนติดปลาตองกายฮะ นี่ฮะ สะสมฮะสะสมไปเรื่อยๆฮะ ลงขายเยอะอยู่ฮะวันนี้ ข้างหน้ามีฮะ นี่ปลาละคา นี่ปลาอะไรเอ่ยปลาหมอช้างเหยียบฮะ สิ่งที่เราใฝ่ฝันฮะมากกว่าปลาตะเพียนฮะนี่เลยฮะ ไอ้หลุด ไม่ต้องเกะให้ยากฮะ แต่ข้างหน้าก็มีอีกฮะ ช็อกเกอร์ฮะช็อกเกอร์ ดูนะ โอ้โห ปลาที่ไม่ต้องการนะ เผากินเอาเป็นลาบก็อร่อยฮะแต่เรายังไม่กินฮะยังไม่ใช่เวลา นี่ฮะ ช็อกเกอร์ฮะ นี่ฮะ พรวด ดูดิดูดิดูดิ เอาไว้ก่อนนะ เราไปปล่อยข้างบนนะเราต้องทำลายฮะ หมดแล้ว2 ลูกมาแล้ว ปลาตะเพียนนะโอ้โหวันนี้เพิ่งเจอ นี่ฮะ ตัวงามๆฮะ อันนี้เป็น8 เซนนะเดี๋ยวเราไปลุ้น7 เซนข้างหน้าอีกเยอะข้างหน้าเรามีเยอะ โอ้ยอีกแล้วฮะโอ้โหได้เรื่องไหมนะวันนี้ ลงข่ายหาปูอะ ปูอีกแล้วอะโอ้โห นี่ ตัวทำลายล้างข่ายฮะ แกะยากฮะ แกะนานเลย นะ อ้าว ปลาอย่างนี้ ปลาคอหรือปลาช่อนฮะโอ้โหพันข่ายฮะเสร็จโจรฮะ แหลก ปลาช่อนฮะปลาช่อน ติดทุกปลาวันนี้ ยุงฮะ แต่นี่ฮะ ปลาหมอช้างเหยียบคูณ2ฮะโอ้โหนี่ฮะ สิ่งที่ผมอยากได้ฮะนี่เลยฮะคูณ2ฮะคูณ2เข้าไข่แล้วเข้าไข่ นี่ฮะ อยากเจอเยอะๆฮะนี่ฮะ นี่ ของอร่อยฮะ ของอร่อยราคาดีฮะ เช้าเน่าหมดเลยนะ เอาลูกปลา ดูปิดไฟ ปลาฉลาดฮะ แต่วันนี้มันไม่ฉลาดฮะมันเสร็จเราฮะ ฉลาดตัวสวยฮะนี่ฮะ ยุง ตัวไม่โต เพียนะ แต่นาย นี่เนี่ย พักอะไรประมาณนี้ 2-3 โลฮะปลาตะเพียนปลาหมอช้างเหยียบปูฮะแล้วก็ปลาตองกายปลาฉลาดฮะแล้วเรือข่ายอีก4 ลูกฮะ เรือข่ายอีก4 ผืนฮะมาเยอะเรายกมามันมีปลา5 ตัวฮะเราไปลุ้นมันอยู่เท่าเดิมหรือเปล่าไปฮะ อ้าวข้างหน้ามีฮะ ตาเพียนนะตาเพียน ขอคัดเรือนิดนึงฮะ ไอ้ หนักคนหลังแล้วบอก ตัวสวยฮะตัวนี้ ไอ้ ครับก็ให้เอาหลุดพอดีฮะ นี่ฮะ วันปิบเลยฮะ รับหนึ่งแต้มฮะอะไรฮะ นั่นนะโอ้ขายลุดมือ มาแล้ว ตะเพียนเหมือนเดิมอะ เนี่ย นี่ฮะ โอ้สวยๆฮะ ตะเพียนฮะ ชั่ว เสร็จแล้วฮะ หนึ่งแต้มฮะ นี่ฮะ ตาเพียนแพ็คคู่ฮะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฮะ จัดไปจัดไป เนี่ย ขอปลดก่อนนะฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วฮะหนึ่ง ปลาฉลาดฮะแต่มันนี่ไม่ฉลาดฮะเสร็จแล้ว นี่อีกหนึ่งฮะ ตาเพียนฮะตัวดีฮะตัวนี้ อาจจะมีถึง3เด้งฮะ โอ้ยตาย มีอีกหนึ่งฮะข้างหน้าฮะ ปลาอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้ปลากระจานฮะ ตัวใหญ่เลยฮะนี่ฮะ ปลากระมังฮะ เอาพวกกันฮะพันเยอะ เราต้อง ตัวนี้เราต้องฉีกข่ายออกฮะ ขออภัยด้วยนะ สำหรับข่ายตัวเองนะ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ฮะเหลือ2ลูกสุดท้ายของอันนี้ อ้าว เจอเลยฮะโอ้โหตัวใหญ่เลยฮะ ติดหัวหลักเลยฮะ รุ่นนี้มี2ตัวโลฮะ แกะยากไหมฮะ นี่ สไตล์กล้วยต้องฉีกฮะ นี่ฮะ สวยสวยฮะ ช้างเหยียบฮะช้างเหยียบ ไปอ้าวหลุดไปแล้วตัวนึง เหลือตัวเดียว หลุดไปแล้วหนึ่งตัวฮะนี่รอยพัน ตัวหนึ่งอยู่ตัวนึงหลุดนะ รอยหลุดไปแจ๊กๆอย่างเงี้ยเมื่อกี้ยกสองตัวอยู่เลยนะ ตะเพียนฮะงามๆฮะ มันเป็นปลา7 เซน อ๋อ7 เซนก็ลงผิดที่นะ มาฮะ ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ฮะ อันนั้นเนี่ย ปลากดนะฮะ ปลากดเหลืองตัวใหญ่เลยฮะนี่ฮะ ได้เรื่องฮะ วันนี้ปิดคลิปกันเท่านี้ฮะ จะพอกลางคืนนะ เราก็พอหมานอยู่ฮะ ประมาณ 5-6 โลฮะ ปลาฮะ พอหมานอยู่ฮะ เดี๋ยวขอปลดปลากดตัวนี้ฮะ แล้วก็ดูที่บ้านอีกทีฮะ เดี๋ยวดูตอนขึ้นอีกทีฮะ ไม่ใช่ดูที่บ้านฮะ ตอนขึ้นว่าเราจะได้กี่โล แต่คร่าวๆก็ประมาณ 5 โลฮะ 5-6 โลเนี่ย ได้แน่นอนฮะ อด อด อดฮะ แต่ไม่อดฮะ ไข่เรือแล้ว เนี่ย ปลากดตัวสวยฮะ เดี๋ยวไปดูที่รถอีกทีฮะ นี่ก็ปลาที่เลาะคืนนี้ก็พอได้ฮะ 6-7 โลฮะ ปลาหมอช้างเหยียบฮะ ปลาตะเพียนฮะ ปลากด ปลาตองกาย ปลาฉลาดเหมือนเดิมฮะ ปูด้วยฮะ แถมฮะ ไปกันฮะ